สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดู บ้านถ้ำธงนะครับเขาตากปลากันนะฮะ นี่ครับเพียบเลยครับตรงนี้จะเป็น สะพานปลาบ้านถ้ำธงนะครับ อยู่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนี่ครับ ปลาที่เห็นนี่เขาเรียกว่าปลา จิงจั้งนะฮะหรือว่าปลา กระตักอะไรพวกนี้ครับ ตากแห้งนะฮะ เพียบเลยครับ โอ้โหดูครับ ช่วงนี้ปลาจะเข้าเยอะนะฮะก็ พอได้มาเยอะเขาก็มาตากกันนะฮะ แบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาขายกันโลเท่าไหร่แล้วนะฮะที่ท้องตลาดนะฮะ ก็บางช่วงก็แพงอยู่นะครับปลาประเภทนี้นะ บางทีก็ส่งออกไปญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างทางโน้นนะครับ กินในประเทศบ้างนะฮะแบบนี้ นี่ครับช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะ ลงเยอะนะครับ ทางด้านนู้นจะเป็นบ้านบางเบิดทางด้านนู้นนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสะพานปลานะครับเป็น แหล่งจอดเรือแล้วก็เป็น ที่ขึ้น ปลาอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับสวยงามมากนะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ปลาจิงจั้งครับ ถ้ำธงปะทิวชุมพรครับ